โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะผมอยู่ในช่อง ICE TV นะผม แล้วก็ทุกคนอาจจะได้เห็นคลิปแรกนะผมก็วันนี้ผมก็จะมาต่อ EP 2 นะผมไม่ใช่การเล่นแข่งขันนะผม คนที่ได้ดูคลิปแรกแล้วนะผมก็จะเห็นลูกยิงที่ผมยิงสวยๆให้ดูนะผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อน ลูกนี้นะผม นี่นะผมลูกยิงนี้ที่มันจะพุ่งแรงมากนะผมแล้วก็ท่ายิงสวยด้วยนะผมโอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนกันเลยแล้วกันนะก็อยากให้ทุกคนนะผมมีความรู้ในการด้านยิงของเกม PES 2020 กันบ้างนะผมจะเป็นไงไปดูกันเลยนะผม ขั้นตอน step แรกเลยนะผมคือเราต้องกดไปตรงเดทนะผมแล้วกดวิ่งนะผมวิ่งยังไงก็ได้แล้วแต่คุณต้องให้อยู่ในสองช่องที่ผมจะเลือกให้นะผมคือช่องนี้ที่ผมยืนนี่ช่องนี้ช่องนี้กับช่องนี้นะผมไกลไปมันก็จะอาจจะยิงยากนะผมนะเอาง่ายๆในจุดโทษหัวกะโหลกนะผมจุดตรงหัวกะโหลกตรงนี้แหละ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกหัวกะโหลกนะผม <laughs> แต่ถ้าเราจะมายิงใกล้ๆอย่างเงี้ยยังไงก็เลยนะผม นะก็ดูเอานะผม step ที่2นะผมที่ต้องใช้ก็คือการ เวลาเราวิ่งปุ๊บนะอยู่ในหัวกะโหลกปุ๊บเราจะกดยิงแล้วก็เลื่อนตรงเดินขึ้นนะครับผม เดินขึ้นให้สุดเลยนะผมเดินขึ้นปุ๊บ เดินขึ้นปุ๊บนะครับผม กดยิงไปนะผมให้มันกะจังหวะนะผมเดี๋ยวผมทำให้ดู step ที่3นะผมก็การ ยิงไปนะผมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู วิ่งวิ่ง ช่องแรกปุ๊บยิงเลื่อนขึ้นโบ๊ะนะครับผมเนี่ย นะผมอันนี้คือเขาเรียกว่ายิงเบาไปมันก็จะรับได้นะผม ดูใหม่อีกรอบ slow motion <laughs> นะผม วิ่งมานะผมวิ่งมา กดยิงปุ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นนะผมเลื่อนการเดินขึ้นมันก็จะพุ่งให้อย่างแรงเลยนะผม เราอยากจะกล้ายิงยังไงให้เข้าเลยนะผมก็ ยิงกดยิงให้มันถึงขอบสีเหลืองนะผมคือมันจะมีสี ฟ้าเหลืองแดงนะผมถ้าเราเลื่อนขึ้นยิงแดงก็คือแรงจัดยังไงก็ไม่เข้าเลยผมให้ดู วิ่งมาวิ่งมากดปุ๊บเต็มหลอด ไม่เข้าอยู่แล้วนะผมมันรับได้อยู่แล้วแหละ นะครับผมให้เราวิ่งประมาณสีเหลืองเป๊ะเลยนะครับผมสีเหลืองเป๊ะ ก็คือในกรอบมันอะเอาง่ายๆสีเหลืองนะครับผมเอาแบบเอาจับใจง่ายๆเลยดู วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ยิงเลื่อนขึ้นโบ๊ะปุ๊บนะครับผมเห็นไหมมันจะเข้าเลยและโคตรแรงนะผม นะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกมีแค่นี้แหละแต่แค่อยากจะมาสอนให้ทุกคนนะผมเล่นยิงยังไงให้เข้าดูนะครับยิงปุ๊บโอ้โหแรงเกินแรงเกินนี่แรงเกิน ผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมคลิปสั้นๆนะผม อยากจะให้คนดูนะผมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆนะผม แล้วก็จะต่อให้ดีด้วย <laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ